เอาฝ่ายผูกแขนนี่ผูกแขนในวัดนั่น เขาก็พานนี่ล่ะสุดยอดกับพี่ตา อาทิตย์ฟัน
ขึ้นสูงสูง
เอ๊ดเทวดานะครับ
ลงใกล้ใกล้ ได้หลายๆขอทีมงานเอ๊ดเทวดา จง โชคดี 3 2 1ไป
ไปได้นะครับ รี่เลย
ไปได้นะครับไปได้เฉยนะครับ ดึงดึงดันดันไม่ให้ทันเลย
เทวดาบวกต้า 1000%
จังหวะนั้นลิง
เทวดาบวกต้า 1000% จังหวะนั้นลิง
ไปได้เลย
เบาวะ
การทำงานน้องจะต้องไปครับ
เนียนบ่
ควันมาก
ทางน้ำองศาพ่อหมอ เบิ่งกันไป
เสียบตาควันได้บัดนี้
องศาที่ตรงเลยก็เป็นที่ร้อย
ซื้อแว่นมาใส่
เบิ่งกันไปเรื่อยๆดูกันไป
นิ่มบ่เดี๋ยวเห็นบ่
ติดอยู่ครับติดอยู่
เบาเนาะ ไปก่อน
ไปก่อนนะ
เอาให้เป็นตัวใจต่างๆนะครับพี่น้อง นี่คือ ก็ บัตรประชาชนของพ่อสอน แอปเทวดา เปลี่ยนชื่อกัน บริษัทได้จะประพฤติกันที่ลูกว่า รถไฟของติดตั้งหากนะครับตอนนี้ ท่านยังติดตลอดนะครับ ต้นบางๆนะครับยังติดตลอดนะครับ สั่งยังติดตลอดมากไปวันไหนเป็นเรื่องของอนาคต โปรดติดตามต่อไป เลขสูงเลขสูง เลขเกิดจากสูงเลขความจากสูงนะครับสำหรับงาน เอ๊ดเทวดาบวกตา1000%ตุนกันไปบนกัน
หางขาด
420 เอ๊ดเทวดา